สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะก็วันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเช็ครถก่อนออกเดินทางนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวนะ แบบง่ายๆนะครับ จะมาแนะนำเนาะไปเพื่อไม่เสียเวลาเนาะไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เช็คน้ำมันเบรกนะนี่นะก็เดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการใช้ Toyota Vigo นะคันนี้นะเป็น Vigo Champ นะครับ ก็มาดูนะครับก็นี่นะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะก็จะมีระดับน้ำมันเบรกบอกอยู่นะครับนี่ครับระดับ max นะครับ max กับ min นะ ต้องอยู่ในระดับนี้นะถ้าเกิดว่าต่ำลงไปจากนี้แสดงว่าน้ำมันเบรกนี่น่าจะมีปัญหานะครับต้องเช็คนะครับ หรือไม่อาจจะดูก่อนนะครับว่ามันมีหลุดรั่วตรงไหนเนาะเราต้องก้มดูนะครับนะแต่ถ้ามันอยู่ในระดับปกติก็คือไม่มีปัญหานะครับหรือไม่แน่ใจนะครับเข้าศูนย์บริการเช็คได้นะ อันดับแรกเป็นน้ำมันเบรกนะต่อมานะครับ เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวผมไปดูระดับก่อนนะนี่นะครับ ครับนี่ครับตัว L อยู่ด้านล่างนะเห็นไหมครับตัว L อยู่ด้านล่างสุดนะครับกับตัว F นะครับนี่ฮะตัว F อยู่ตรงขอบนี้นะครับ ก็คือถ้าตัว L นะครับ ยังอยู่ในตัว L อยู่ก็คือยังอยู่ในระดับอยู่แต่ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับควรต้องเติมนะครับนะครับมันจะมีขีดบอกอยู่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะนี่นะครับแล้วก็มาเช็คดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ในระดับไหนไหนแล้วนะตอนนี้นะถ้าเกิดว่าต่ำกว่าตัว L ก็ต้องเติมนะครับต้องเติมเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะถ้าเกิดเติมเป็นน้ำธรรมดาไปเนี่ย มันจะทำให้น้ำยาหล่อเย็นน่ะเสื่อมประสิทธิภาพก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเติมน้ำบ่อยๆหม้อน้ำอาจจะเป็นสนิมได้นะ ก็วิธีการเช็คก็คือดูตามระดับขีดนะครับ ต่อมาครับเป็นน้ำกระจกนะ อยู่นี่นะครับก็เวลาที่ มีอะไรมาติดหน้ากระจกเรานะครับก็น้ำที่ เปิดเข้าไปแล้วฉีดก็คือน้ำมาจากตรงนี้นะครับก็เวลา จะผสมเติมนะครับก็ใช้น้ำผสมกับแชมพูอ่อนๆนะครับนะเพื่อไม่ให้ กระจกเรามีร่องรอยเวลาที่ว่ามันมีเศษดินเศษ ทรายต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเปล่าบางทีเราเปิดใช้เลยเนี่ยมันจะเป็นร่องรอยเป็นรอยขีดข่วนที่กระจกนะก็ เพิ่มการลื่นโดยใช้แชมพูอ่อนๆสักหน่อยนะผสมภายนอกแล้วก็ ใส่เข้าไปเนาะ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ก็ต่อมาเป็นแบตเตอรี่นะครับนะก็แบตเตอรี่นี้ก็คือต้องเช็คตามขั้วมันนะครับว่ามีขี้เกลือหรือเปล่านะครับ ขั้วหลุดหลวมหรือเปล่านะครับมีหลุดมีหลวมอะไรอย่างนี้ต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าบางทีไฟอาจจะเข้าไม่เต็มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า เรามองมันจะมีคู่มือการเช็คอยู่ที่แบตเตอรี่นะแล้วก็ดูได้นะครับนี่นะครับ ตาแมวนะนี่นะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไฟเต็มอยู่นะนี่นะครับ ถ้าสังเกตว่าเป็นไฟแบบนี้ก็คือไฟอ่อนต้องชาร์จนะครับนี่นะก็จะมีบอกนะครับแล้วก็เช็คดูในนี้นะครับก็จะ มีรายละเอียดบอกอยู่ตามแบตเตอรี่นะโอเคแบตเตอรี่ ต่อมาก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะก็เป็นน้ำมันเครื่องนะ เวลา เราจะเช็คนะครับก็ดึงก้านวัดระดับน้ำมันขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็เราก็เช็ดโดยการ เช็ดก่อนนะครับ เช็ดก่อน เช็ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ โดยการจิ้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ดึงขึ้นมา ว่าให้มันอยู่ในระดับนี้หรือเปล่านะแบบนี้ระดับนี้ ต้องให้มันอยู่ในระดับกึ่งกลางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำลงไปจากนี้แสดงว่าต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยน โอเค ต่อมาก็เป็นยางนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งเล็กก็ขนาด 25-30 ปอนด์นะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับ 30-35 ปอนด์นะครับ ถ้าเป็นรถตู้นี่ 43-55 ปอนด์นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ ก็ไม่ควรเกิน 65 ปอนด์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถบรรทุกใหญ่นี่ครับก็คือ 85-125 ปอนด์นะครับนี่นะครับก็คือเป็นคู่มือเลยนะครับนี่ที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดินทางกันด้วยความปลอดภัยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ